สวัสดีครับ ผมสมานตาลเหือด เจ้าของธุรกิจ Holy Vision สถาบันร่างทรงที่มีชื่อเสียงที่สุดในปัจจุบัน วันนี้ผมจะมาพูดเรื่อง Branding หลายคนบอก Branding จั่วหัวมาก็น่าเบื่อแล้ว แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยวลุงพูดเคลียร์ๆให้ฟัง รับรองพริ้ว Branding คำนี้นั้นทาง American Marketing Association หรือ AMA โอ้ยยากพอ พูดง่ายๆก็คือ Branding คือบุคลิกของแบรนด์ ถ้าแบรนด์มันเป็นคน มันจะมีบุคลิกยังไง มันจะแตกต่างกับคนอื่นยังไง และเมื่อเห็นแล้วจะรู้สึกยังไง ยกตัวอย่างเช่น นายไนกี้เป็นคนกระฉับกระเฉง พูดจริงทำจริง นายแอปเปิลเป็นคนล้ำๆก็น่าแตกต่างรสนิยมดี นายฮาร์เลย์เดวิดสันเป็นคนขรึมขรึมลุยลุยเก๋าประสบการณ์ชีวิต ที่รู้สึกอย่างนี้ได้เนี่ยเพราะเขาสร้างแบรนด์มาคำถามก็คือ แล้วลุงจะเริ่มสร้างแบรนด์ยังไงล่ะ อันดับแรก ลุงต้องไปหา brand consultant มาเป็นที่ปรึกษา เขาบอกว่าแรกเริ่มนั้นต้องดูที่ STP ซึ่งย่อมาจาก Segmentation Targeting Positioning
อ้าวลุง
น่าเบื่อ
มันมีประโยชน์จริง
ยาก
ๆ นะ
โอ้ยถ้ามันภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษโถชิคชิค
Segmentation นี่แปลว่า
การแบ่งส่วนตลาด คือคุณต้องไปดูก่อนเป็นกว้างๆว่าประเภทสินค้าและบริการของคุณน่ะมันมีกลุ่มเป้าหมายกี่ประเภท เช่นสำหรับธุรกิจสำนักร่างทรงของผมเนี่ย เมื่อสำรวจตลาดแล้ว ผมพบว่ามีกลุ่มลูกค้าทั้งหมด 3 กลุ่มคือ กลุ่มที่ 1
ผมชีวิตแย่หาทางแก้ไม่ได้
กลุ่มที่ 2
ป้าขาหวยอยากรวยข้ามคืน
และกลุ่มที่ 3
ผมคนเมืองที่มาเนี่ยจำเป็น
แบรนด์ลุงนั้นเลือกที่จะเจาะกลุ่มเป้าหมายที่ 3 การล็อกเป้าเนี่ยเขาเรียกว่า targeting ซึ่งถามว่าทำไมถึงเลือก target กลุ่มนี้ ลุงขอตอบว่า เพราะเป็นกลุ่มที่มีกำลังซื้อสูง เหมาะจะลงทุนด้วย ทั้งยังเป็นกลุ่มที่สำนักอื่นไม่ค่อยสนใจนัก บางเจ้าเนี่ยไม่เชื่อด้วยซ้ำว่ามีกลุ่มลูกค้าคนเมืองด้วย เท่าที่ลุงสังเกตเนี่ยพวกเขาก็ชอบเรื่องทำนองนี้เหมือนกันนะ เช่น ชอบเปิดเน็ตดูดวง หรือไปบนบานตามที่ต่างๆ แต่ที่เขาไม่ค่อยไปสำนักร่างทรง หรือแอบแอบไปเนี่ย เพราะไปแล้วไม่เท่ดูงมงายเสียลุกกลับกัน ถ้ามัน modern ขึ้นมา พวกเขาก็อาจไปใช้บริการกันมากขึ้นก็ได้ ซึ่งจะนำไปสู่ข้อที่ 3 นั่นก็คือ positioning หรือการวางตำแหน่งสำนักร่างทรงของลุงให้สอดคล้องกับกลุ่มเป้าหมาย เช่น target ที่ลุงวางไว้เขาชอบไลฟ์สไตล์เก๋ไก๋ดูดี ดูทันสมัย ลุงก็ต้องมาทำตัวเองให้ modern set ระบบบริการให้ดี ฉับไว ใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยในสถาบันกำหนดราคาให้สอดคล้องกับคุณภาพ และเรียกตัวเองใหม่ว่าเป็น Spiritual Consultant Institute โอเค ลุงได้วางรากฐานของแบรนด์ไว้เรียบร้อยแล้ว ต่อไปคือการดีไซน์แบรนด์โดยละเอียด แบรนด์ดีไซน์เนี่ย คนทั่วไปอาจจะคิดว่าเป็นการดีไซน์โลโก้เฉยๆ แต่ผิดถนัด สมมติว่านี่คือนายศักดิ์ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาเลือกคือตัวตนของเขาไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าที่ใส่ ปากกาที่ใช้ กิจกรรมยามว่าง สถานที่ที่อยากไป ทัศนคติด้านชีวิต ชีวิตดีนักนะมึง แต่ก็นั่นแหละ ทุกอย่างสะท้อนความเป็นศักดิ์ แบรนด์ก็เช่นกัน แบรนด์คือประสบการณ์ทุกด้านที่สัมผัสได้จากแบรนด์นั้นๆ หรือ Total Brand Experience ฟังดูเวอร์วังนะ แต่มันใช้งานได้จริง เพราะฉะนั้นเวลาคุณจะออกแบบแบรนด์เนี่ย คุณจะต้องพิจารณาถึง 2 จุดดังนี้ ข้อ 1 ฮาร์ดแวร์หรือพวกของจับต้องได้ เช่น อาคารสถาบัน เฟอร์นิเจอร์ เครื่องแบบพนักงาน เครื่องใช้สำนักงาน ผลิตภัณฑ์ ข้อ 2 ซอฟต์แวร์ หรือพวกของที่จับต้องไม่ได้ เช่น บรรยากาศและจุดขายการประพฤติตัวของบุคลากร ระบบการเลือกบุคลากร เป็นต้นอ้อยเลย แต่ยังไม่จบ ยังมีอีก 2 สิ่งที่แบรนด์คุณจะต้องมี นั่นคือ vision และ mission เอาง่ายๆ vision คือคุณมองแบรนด์ของตัวเองว่าจะเติบโตไปทิศทางไหนกัน เช่นว่า vision ของลุงคือทำให้สังคมเต็มไปด้วยคนที่มีสุขภาพจิตดี mission คือสิ่งที่ต้องทำเพื่อให้บรรลุจุดหมายนั้นๆ เช่น mission ของสถาบันลุงคือ พัฒนาสำนักร่างทรงให้เป็นที่พึ่งทางใจที่คนเข้าถึงได้ง่าย การมี vision และ mission ที่แข็งแรง นอกจากจะเป็นตัวกำหนดทิศทางที่แบรนด์ควรจะเดินไปแล้ว มันยังเป็นตัวกั้นทางที่ไม่ควรเดินไปอีกด้วย เช่นสำนักร่างทรงของลุงมุ่งเน้นการใช้ความเชื่อความศรัทธามาสร้างความสุข จึงไม่ใช้มนต์ดำหรือการทำไสยศาสตร์มาทำร้ายคนอื่นแบบนี้ เฮ้ย จบเรื่องแบรนด์แล้วอ่ะสรุปนะ มึงก็พอแล้วมาทำงาน